คุณชายชี้ให้ชิม ลิ้มรสความอร่อย ลองแล้วร้านนี้ ชี้ให้ชิม ชี้ให้ชิมวันนี้จะพาไปกินก๋วยจั๊บญวน อร่อยมากครับนี่มีน่องไก่มีกระดูกซี่โครงมีไข่มีโอสารพัดนะฮะเลือดก็มีหมูยอก็มีก๋วยจั๊บญวนก๋วยจั๊บญวนเคยกินหรือเปล่าไม่เคยต้องไปลองอ้าว อ้าว อ้าวอร่อยร้อนร้อนควันกรุ่นถ้วยใหญ่ๆเนี่ยไหมโอ้โหน่องกุ้งน่องไก่นะครับก๋วยจั๊บญวนอยู่จากตัวเมืองสิงห์ ที่จะไปทางวัดพระนอนจักรีก่อนถึงทางเข้าวัดพระนอนซ้ายมือนี่จะเห็นป้ายก๋วยจั๊บญวน แวะกันได้เลย นอกจากก๋วยจั๊บญวนแล้วยังมี เมนูอื่นๆนะเดี๋ยววันหลังจะชิมแล้วก็ จะ นำเสนอ อีกครั้งหนึ่งตอนนี้ก็เฉพาะ ก๋วยจั๊บญวนไปก่อน ผ่านมาสิงห์บุรีนะครับก่อนถึงวัดพระนอนซ้ายมือนี่แวะกันได้เลยก๋วยจั๊บญวนอร่อยมากครับเครื่องครบบรรยากาศร้านก็โอเคนะครับสถานที่จอดรถอาจจะน้อยไปนิดนึงแต่ว่า มาอุดหนุนกันได้เลยครับทำให้เศรษฐกิจฐานรากดีขึ้น ก๋วยจั๊บญวนจากรายการชี้ให้ชิม